การตรวจรถประจำวัน Ep.1 ตรวจสอบภายในห้องเครื่องยนต์ 1. ตรวจระดับน้ำมันเครื่อง ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องแล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาด1ครั้ง จากนั้นทำการจุ่มก้านวัดน้ำมันเครื่องแล้วเช็คระดับน้ำมันเครื่องบนปลายก้านวัด โดยระดับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ระหว่างขีดสูงสุดและขีดต่ำสุดของก้านวัด 2. ตรวจระดับน้ำฉีดกระจก ควรเติมน้ำยาฉีดกระจกหรือน้ำสะอาดให้อยู่ในระดับสูงสุดอยู่เสมอ และปิดฝาให้แน่นสนิท 3. ตรวจระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่ ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่อยู่ระหว่างขีดสูงสุดและขีดต่ำสุด 4. ตรวจระดับน้ำมันพวงมาลัย power ระดับน้ำมันพวงมาลัย power อยู่ระหว่างขีดสูงสุดและขีดต่ำสุดบนกระปุกน้ำมัน power ถ้าอยู่ต่ำกว่าขีดต่ำสุดควรเติมให้ถึงขีดสูงสุดเสมอ หากทำการเติมบ่อยครั้งควรตรวจสอบการรั่วซึม 5. ตรวจสายพานเครื่องยนต์ โดยทำการตรวจสอบความตึงหย่อนของสายพานเครื่องยนต์ ซึ่งไม่ควรที่จะตึงหรือหย่อนจนเกินไป 6. ตรวจระดับน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ตรวจสอบน้ำหล่อเย็นในถังพักน้ำสำรอง โดยระดับน้ำหล่อเย็นปกติจะอยู่ระหว่างขีดสูงสุดและขีดต่ำสุด ควรตรวจสอบระดับน้ำหล่อเย็นในขณะที่เครื่องยนต์เย็นแล้วเท่านั้น 7. ตรวจระดับน้ำมันเบรกคลัตช์ระดับน้ำมันเบรกคลัตช์อยู่ระหว่างขีดสูงสุดและขีดต่ำสุดบนกระปุกน้ำมันเบรก ถ้าอยู่ต่ำกว่าขีดต่ำสุด ควรเติมให้ถึงขีดสูงสุดเสมอ หากทำการเติมบ่อยครั้ง ควรตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันเบรกหรือการสึกหรอของผ้าเบรก